โย ว่าไงวัยรุ่นกระบะฟอร์ดถูกๆงวด หกพัน บาทตลอดสัญญาเอาไปทำกินครับพี่น้องวัยรุ่นไอเสมจัดให้ครับพี่น้องชมนะ Ford Ranger สองจุดสอง เอ็กซ์ แอล ที สองพันสิบสี่ นะวัยรุ่นสร้างโตทั้งหลายกำลังมองหารถไปเล่นงานก่อสร้างเขาให้เขาหน้าเขาสวนงวดถึกๆ หกพัน บาทตลอดสัญญานำเสนอเลยครับพี่น้องชมนะฟอร์ดคันนี้แต่งซิ่งด้วยมาพร้อมกับล้อแม็ก ที อี สามเจ็ด ขอบ สิบแปด นิ้วนะหล่อๆนะข้างในมีชุดเครื่องเสียงหนึ่งชุดนะสวยๆครับเลขไมล์ เก้าหมื่น กิโลเมตร นะท่อเสียงหวานด้วย โอ้โห งวด หกพัน บาทตลอดสัญญาฟรีดาวฟรีจองบัตรประชาชนใบเดียวจัดให้สำหรับ เอฟ ซี นะผู้มีรายได้หน่อยจัดให้ เอฟ ซี พ่อแม่พี่น้องที่ติดตามไอ้เสมกำลังมองหากระบะงวดถึกๆเอาไปทำกินไอ้เสมจัดมาให้แล้วถือใจบ่ครับพี่น้องถือใจบ่งามบ่จองบ่หิบเฝ้าติดต่อเข้ามาหาไอ้ นะสวยๆครับข้างในยังไม่กิบอยู่เลย นะออกรถศูนย์บาทฟรีดาวฟรีจองพิเศษนะสำหรับ เอฟ ซี ไอ้เสมไอ้เสมให้ไปสร้างโตปีแรกให้ผ่อน สี่พัน พอ นะย้ำปีแรกให้ผ่อน สี่พัน พอหลังจากนั้นค่อยผ่อน หกพัน ตลอดสัญญา นะเป็นไงโปเป็นไงโปโปกระนำซัมเมอร์เซลบ่ เออมีคันเดียวพร้อม มีคันเดียวพร้อมหิบฟ้าว เครื่องเดิมๆบ่เฉียวบ่ชนบ่ต่ำบ่ตีลังกาบ่คอหักบ่คอหักคอพับมารับประกันบ่เฉียวบ่ส้นบ่ต่ำโอเคบ่นะเครื่องเดิมๆเครื่องนิ่งๆใส่งานยาวๆนะมาออกรถศูนย์บาทครับราคาพิเศษเลย สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเอาส่วนลดไป สองหมื่น เหลือ สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทออกรถศูนย์บาทปีแรกงวด สี่พัน หลังนั้นผ่อน หกพันเก้าร้อย ตลอดสัญญาแคปหน้าจอนะพิมพ์คำว่าสุดพิมพ์คำว่าแก้วพิมพ์คำว่ารอเข้าไปรอทั้งรถรอทั้งคนเดี๋ยวให้ส่วนลดหลายกว่า สองหมื่นนี่ครับพี่น้องวัยรุ่นจองบ่จองบ่กดลิงก์ไลน์บ้างเชิญครับพี่น้องวัยรุ่นเก้า